สวัสดีครับ <laughs> มื้อนี้ก็ มาพ้อกับผมครูดี้ Channel คือเก่าแล้วครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพา พี่พาน้องหาขี่รถเล่นครับ ตามภาษาคนบ่มีเวียก ขี่เล่นอยู่ทงไฮ่ทงนา ช่วงนี้ก็ อากาศมันร้อนพี่น้อง อากาศมันร้อนครับ ก็ต้อง ขี่รถเล่นตากลมเพื่อสิได้คลายความร้อนนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเนี่ย ทุ่งนาครับ แต่ว่าแห่งเป็นทุ่งนาแบบแห้งแล้งดอกครับพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้มัน เป็นช่วงฤดูแล้งนะครับ อีกจักหน่อยก็เข้าฤดูฝนแล้วล่ะครับ ไปขี่รถเล่น จวด ชมบรรยากาศ ยามมื้อแลง อากาศเย็นๆ ก็บ่ได้ขี่เล่นไสไกลดอกครับ ขี่เล่นอยู่ นี่ละ แถวหลังโรงเรียนนี่ละ บ่มีเวียก ไม่หยังน้อนั่น ปาดสะ แห้งเบิดครับพี่น้อง อันนี้ก็ เตาถ่าน น่าจะเป็นเตาถ่านมั้งนี่ แต่ว่าเป็นเตาถ่านดินนะครับ เอาดินมาเฮ็ด นี่แหละครับ วิถีชีวิตบ้านๆ ชนบทของเฮากะ สิ เป็นลักษณะนี้แหละครับ คันยาม หน้าฝนมานี่ โอ้ย เขียวไปเลยครับพี่น้องนี่ หาอยู่หากินได้เบิดแล้วนะมื้อนี้ อันนี้ก็จะเป็น ทุ่งไฮ่ทุ่งนา บรรยากาศ ยามมื้อแลงนะครับ แก้ว ไปครับ ผมจำได้ตอน ปีที่แล้ว อยู่นี่ยังไม่ทันมีน้ำเลยครับหลอกคลองใหม่ๆเลยอันนี้เป็น อ่าง เก็บน้ำ ฝายน้ำล้น มันเป็นอ่างเก็บน้ำฝายน้ำล้นนะครับ โอ้น้ำแห้งหมดแล้ว อุดมสมบูรณ์นะวะ ขนาดนาแรงนี่ครับพี่น้อง โอ้สุดยอดเหมือนกันนะเนี่ย โคตรสุด ไปเรื่อยๆเฮ้า มากับมาให้มาหน้าเข้าเจ้า อันนี้เป็นเส้นทาง ที่ปีที่แล้วผมจำได้อันนี้เป็นฐานลูกเสือปีที่แล้ว ตะกี้มันบ่ได้หกจังซี่ครับ ตอนนั้นเขาหลอก คลองใหม่ๆ นี่แหละ ไปดูเลยครับมันมีอะไรบ้างข้างใน โอ้โห เกือบขาหัก โอ้ สุดยอด มีอุโมงค์ด้วย ครับพี่น้อง เป็นท่อ ระบายน้ำไฟน้ำหล่นนะครับตรงนี้ เป็นอุโมงค์ในอย่างดีเลย มีอะไรไม่เอ่ยข้างใน โอ้ มันมีหยังครับกับ ยานงู แล้วจะขึ้นยังไงวะ ตายแล้ว พี่เจ้าในแบบนี้เรา สุดยอดครับ โอ้ตะเวนตกดินแล้วครับ เริ่มสิมืดแล้ว เดี๋ยวรถกลับกันครับ จะเขามายั้งเนาะผมก็ได้โอ้ไต ต่อกันเลยครับ ไป จวดต่อ จอด แต่ว่า คันว่า แห้งว่าแรงกะ เป้าอ่ะคือเขียวตัววะ ป๊าดตัวงามอีหลี ต่อครับไปต่อ หาขี่รถเล่นอยู่วัดบ่คำๆแรงๆสิ ไงง่อง โอ้10 ล้อ เอ้ยบ่แม่น6 ล้อ เชี่ย โอ้ มองไงเหรอครับทำอะไรกันครับ ฮะ เฮ้ยอย่านะเว้ยอย่านะเว้ย เดี๋ยวจะเอา3 ต่อ 1เอาหรือเปล่า ไป คนห่างทะเลาะกับหมาดิ <laughs> โอ้ คลิปนี้ผมมีอย่างหลายครับพี่น้อง ขี่รถเล่นเรื่อยๆ <laughs> มาอีกแล้วครับ1 คันครับ ตอนนี้กำลังจะไปวัดครับ โอ้โห คือแบบว่าหัวแดงเลยครับผม วัดป่า เอ้ยวัด นี่แหละครับพอแล้ว วัดป่าฝางคำ อ้าวเจออีกแล้วสอง เฮ้ย อย่านะเว้ย สู้นะเว้ย เฮ้ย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  เยี่ยมมาอะไร มาอะไรมาอะไรอยู่เลยครับพี่น้องหนีครับ ตามมาบ่ บ่ครับบ่ตาม ไปต่อไม่รอแล้วนะ